ข้าขอกราบไหว้คุณพระบิดาและมารดา เลี้ยงลูกเฝ้ารักษา แต่ก่อนมาจึงเป็นคนแต่ก่อนมาจึงเป็นคน แสนยากลำบากกาย ไม่คิดยากลำบากตน ในใจใครกังวล อยู่ด้วยลูกทุกเวลาอยู่ด้วยลูกทุกเวลา ยามกินถ้าลูกร้องก็ต้องวางวิ่งมาหา ยามนอนไม่เต็มตา พอลูกตื่นก็ต้องดูพอลูกตื่นก็ต้องดู คุณพ่อแม่มากนัก เปรียบน้ำหนัก ดังภูผา แผ่นดินทั้งหมดมา เปรียบคุณท่านไม่เท่ากันเปรียบคุณท่านไม่เท่ากัน แทนคุณประการอื่น ร้อยพันหมื่นเป็นอาจินตราบใดก็ไม่สิ้น พระคุณท่านอนันต์เอ่ยพระคุณท่านอนันต์เอ่ย